สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับร้าน Beat Bike Shop ร้านเราอยู่ลำลูกกาคลอง 3 นะครับ ติดกับถนนใหญ่เลย วันนี้ผมจะพามาดู Kawasaki ZX10R นะครับ ABS ปี 2016 สีเขียวดำสุดเท่คันนี้ รถสภาพแต่งเต็มลำนะครับ รถไม่มีล้ม ไม่มีชน ไม่มีการเกิดอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นเลย รถสภาพหล่อๆ เดี๋ยวไปดูสภาพรอบคันว่าของเดิมเป็นอย่างไรมาบ้าง และของแต่งมีอะไรมาบ้าง ส่วนวงล้อแม็กหน้าก็เป็นวงล้อแม็กเดิมนะครับ จานเดิม ดอกยางหน้าหลังใช้ได้นะครับ พวกชุดสีแฟริ่งเดิมจากโรงงาน เครื่องไม่มีแกะ ส่วนท่อเป็นท่อ SC นะครับ ท่อ SC แต่งแท้นะ ส่วนวงล้อแม็กหลังก็เป็นวงล้อแม็กเดิมครับ จานสวย ส่วนกันสะบัดเป็นกันสะบัดเดิมติดจากโรงงานนะครับ โอลิงตัวนี้เป็นไฟฟ้าตรงรุ่น ปั๊มบนล่างแมมโบจากโรงงานเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กับฟังเสียงเครื่องไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันก่อนว่าวิ่งมากี่โลแล้วไปดูกัน ส่วนเลขไมล์ 12,467 กิโลนะครับ ไมล์แท้นะ ไม่มีกอไมล์ทางร้านรับประกันคืนเงินเต็มจำนวนนะครับ ไม่มีการกอไมล์ใดๆทั้งสิ้น เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันต่อเลยนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างไปฟังกัน เดี๋ยวมาฟังเสียงท่อ SC กันนะครับว่าดังเร้าใจแบบไหน โหเสียงแบบลั่นๆเลยนะครับ สำหรับ Kawasaki ZX10R ABS ปี 2016 สีเขียวดำสุดหล่อคันนี้ ร้าน Beat Bike Shop ได้ตั้งราคาอยู่ที่ราคาซื้อสด 389,000 บาท ราคาจัดไฟแนนซ์ 399,000 บาท ดาว 49,000 บาท เท่านั้น ร้าน Beat Bike Shop โปรลดสุดประเทศ ฟรีค่าจัด ฟรีโอน ฟรีประกัน ลดจากหน้าป้าย 5,000 บาท ถึง 60,000 บาท ทุกคันในร้าน รับประกันเครื่องระบบไฟ 1 เดือนเต็ม สำหรับคลิปนี้ลากันก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ